เราปรับอารมณ์มาดูซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้กันหน่อยนะฮะ ซึ่งในงานนี้เราจะได้เห็น character หลายคนเลยที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มาเล่น comedy และต้องบอกว่าแต่ละคนเล่นกันได้ดีมากๆ ตีบทแตกสุดๆครับ และมากไปกว่านั้นเราได้เห็นเคมีใหม่ๆ ระหว่างแจมรชตะกับอิงฟ้า แต่งานนี้คนดูหลายคนบอกยังไม่พอครับ เพราะชอบเคมีระหว่างหมวดแดนกับผู้กองชัด ตำรวจคู่หูต่างสไตล์ที่ทั้งแจมและเจ๋งบิ๊กแอสเล่นกันเข้าขาสุดๆ และงานนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งทั้งคู่บอกเลยครับ บอกว่า character คนหนึ่งที่เงียบขรึม อีกคนหนึ่งกวนโอ้ยสุดๆเลย แต่พอมาอยู่ด้วยกันมาเข้าฉากด้วยกัน กลายเป็นมวยถูกคู่ที่ลงตัวสุดๆครับ
จริง ๆ ในบทอะผมเป็นรุ่นน้องเขาเพราะว่ายศยศก็ต่ำกว่าด้วยอะไรเงี้ยแต่มันด้วยความว่าความสนิทของตัวละครน่ะก็เลยจะมีความแบบกวนกวนกวนพี่ชายบ้าง เอาเป็นว่าทำงานกับพี่เจ๋งครั้งแรกเนาะหลังจากที่เราก็ดูผลงานของเขามา ผมดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่เขาเพราะว่า พี่เขาเท่อะ
มีบู๊ด้วยกันมีการขัดแย้งกันด้วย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 อุดมการณ์อุดมคติของของตำรวจเนี่ยมันต่างกันเพราะว่าหนึ่งคือผมเป็นผู้กองเนี่ยเรามาก่อนเรามีอาชีพที่มาก่อนเรามีประสบการณ์มากกว่าส่วนหมวดแดงเนี่ยเขาเขาก็จะเป็นตำรวจใหม่ไฟแรงที่เข้ามาในในเรื่องเนี่ยเรารู้จักกันมานานมากแล้วก็มันอาจจะมีช่วงเวลาที่เราแบบกวนใส่กันเล่นกันเหมือนแบบจริงจังกับเรื่องงานด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่ากวนประสาทกัน
ส่วนคืนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะเพราะว่าเดอะแก๊งเด็ดผิงครับจะนำศพของแบมออกมาได้หรือเปล่า เพราะผู้หมวดทั้งสองคนด้านไปที่โรงแรมแห่งนี้ด้วยนะฮะเรื่องราวคืนนี้จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดเด็ดขาดกับฆาตกรรมจำไม่ได้คืนนี้สองทุ่มครึ่งครับดูหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด หรือดูเวอร์ชัน uncut นะครับทางแอป วันดี ที่เดียวเลยนะฮะ